สวัสดีครับ ผมธนินทร์ พงษ์ยะเกตุครับ จากบริษัท Measuretronix นะครับ วันนี้อยู่ในมือผมคือตัวเครื่อง Vibration Meter นะครับ ตัวนี้นะครับรุ่น Fluke 802EN นะครับ เป็นตัวเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆสำหรับวิศวกรเครื่องกลนะครับ หรือว่าวิศวกรที่อยู่ภายในโรงงาน แผนกซ่อมบำรุงหรือไฟฟ้าก็ตามแต่ที่ดูพวกเครื่องจักรที่มีการ rotating หรือว่ามีการสั่นสะเทือนนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายมาก ๆ ครับ เพียงแค่กดวัดนะครับที่ measurement นะครับ แล้วก็นำไปจิ้มนะครับบริเวณที่เกิดการสั่นสะเทือนนะครับ โดยส่วนใหญ่จะเกิดที่บริเวณตัว load zone หรือว่า bearing นะครับ เอาค่าที่ได้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับตัว ISO 10816 นะครับ จะเรียงแบบเป็นสีเลย สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดงนะครับ เพื่อบ่งบอกอาการ ว่าตอนนี้เครื่องจักรเนี่ยนะครับมีสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัว Fluke 802 หรือยังไงผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ ตอนนี้ก็มีการจำลองเครื่องจักรที่เกิดการสั่นสะเทือนนะครับ ตัว vibration เป็นตัวเครื่องยนต์ละกัน เพราะตอนนี้ผมอยู่ออฟฟิศนะครับ ในมือผมตอนนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ 2 รุ่นด้วยกันก็คือตัว 805 FC แล้วก็ตัว 802EN นะครับ ตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวนี้ตัว 802EN นะครับ ราคาประมาณ 30,000 กว่าบาทเอง ส่วนตัว Fluke 805 FC ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 90,000ถึงประมาณ 100,000 บาทนะครับสองตัวนี้แตกต่างที่ว่าตัว 805 จะสามารถวัดตลับปืนได้ด้วยนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูตัว 802EN ก่อนดีกว่า เพราะว่าเป็นราคาย่อมเยาเนาะ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย และที่สำคัญก็คือว่า easy use ใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆครับ เริ่มจากการกดปุ่มนะครับ power นะครับ ให้ตัวเลขขึ้นนะครับ แสดง display สัญลักษณ์เป็นตัวไข่ปลา 4 จุดนะครับ แล้วก็พร้อมสำหรับการวัดแล้ว วิธีการวัดก็คือให้เรากด measurement ค้างไว้นะครับ แล้วก็เอาหัวโปะอันนี้นะครับ ไปจ่อกับบริเวณที่เกิด load zone หรือเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ ก็จะสามารถอ่านค่าตัว vibration ได้ในหน่วยของมิลลิเมตร per sec ครับผมเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ โดยการกดปุ่ม measurement ค้างเอาไว้นะครับ ให้เกิดขึ้นไข่ปลานะครับ ไข่ปลาก็จะวิ่งนะครับ ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ แล้วเราก็ปล่อยในจังหวะที่ตัวค่านะครับ เกิดการ stable แล้วนะครับ จะสังเกตว่าพอปล่อยปั๊บจะเกิดคำสั่ง hold นะครับ hold ตรงนี้นะครับ จะถามเราว่าจะ save ไหมนะครับ เราก็ดูค่านะครับ ตอนนี้ค่าการสั่นสะเทือนของตัวเครื่องยนต์ตัว D4X ของผมนะครับ Toyota Hilux เนี่ยอยู่ที่ 1.0 มิลลิเมตร per sec นะครับ เราก็เอาไอ้ค่านี้ไปเทียบกับตาราง ISO 10816 เพื่อดูว่าสุขภาพของมอเตอร์ของเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แค่นี้เองสั้นๆ ง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดต้องการกด save แล้วกดตรงนี้ครับ กด save ปึ๊บ เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถกด save แล้ว เอาละครับ ที่แสดงไปให้เห็นเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมก็น่าสนใจกันเนาะเพราะว่าตัวนี้ใช้งานง่ายแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ถ้ายังไงสนใจผมเข้าไป demo หรือว่าสอบถามสเปคต่างๆ หรือราคานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องตีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ